ฟิสิกส์ องค์ความรู้เอกภาพของสรรพสิ่ง องค์ความรู้แห่งสิ่งที่เล็กที่สุด เช่น อนุภาคมูลฐาน และสิ่งที่ใหญ่ที่สุด เช่น จักรวาล ทั้งหมดประกอบไปด้วย ความงามและระเบียบ สถาบันสำนักเรียนท่าโพธิ์สำหรับฟิสิกส์ทฤษฎีและจักรวาลวิทยา หรือ ที พี ที พี เป็นสถาบันวิชาการที่มีจุดกำเนิดอันยาวนาน จากความฝันของกลุ่มนักศึกษาฟิสิกส์ปี สาม ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่เรียกตัวเองว่า ฟอรัมฟิสิกส์ทฤษฎีระดับนักศึกษา และได้กลายเป็นระบบวัฒนธรรมทางวิชาการ ที่เรียกตัวเองว่า กลุ่มฟิสิกส์ทฤษฎีท่าโพธิ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ภาควิชาฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ก่อนจะประกาศตัวเองเป็น สถาบันสำนักเรียนท่าโพธิ์สำหรับฟิสิกส์ทฤษฎีและจักรวาลวิทยา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งมีรูปแบบเป็น มหาวิทยาลัยเถื่อน ขนาดที่เล็กที่สุดในโลก ที่ดำเนินงานโดยอิสระด้วยงบประมาณส่วนตัว แต่คงไว้ซึ่งคุณภาพทางการศึกษาที่เคร่งครัด ด้วยความตั้งใจที่จะค้นคว้าและเผยแพร่องค์ความรู้ฟิสิกส์ที่แท้จริง สถาบัน ที พี ที พี จึงได้รับการยอมรับจากประชาคมฟิสิกส์ทฤษฎีในระดับนานาชาติ
วิชาฟิสิกส์ถือเป็นรากฐานที่สำคัญวิชาหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นศาสตร์ที่บริสุทธิ์ ในส่วนของวิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐาน เป็นวิทยาลัยที่จัดตั้งขึ้น เพื่อทำการศึกษาค้นคว้าเชิงฟิสิกส์ทฤษฎี เพื่อที่จะเข้าถึงความเข้าใจทางธรรมชาติได้อย่างลึกซึ้ง เป้าหมายของเราคือการผลิตงานวิจัยที่ทัดเทียมกับนานาชาติ สอง เป็นการผลิตบัณฑิตระดับปริญญาเอกทางด้านฟิสิกส์ทฤษฎี ส่วนที่สามคือเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจทางด้านฟิสิกส์ทฤษฎีสู่ภาคประชาชนผ่านกิจกรรมต่างๆของวิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐาน
ด้วยความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง ที่วิจัยและเผยแพร่องค์ความรู้ทางด้านฟิสิกส์ทฤษฎี กอบกับผลงานที่ได้รับความยอมรับในระดับสากล สถาบันสำนักเรียนท่าโพธิ์สำหรับฟิสิกส์ทฤษฎีและจักรวาลวิทยา จึงได้รับสถานภาพที่เป็นทางการจากสภามหาวิทยาลัยนเรศวร ให้เป็นคณะวิชาล่าสุดลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีชื่อว่า วิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐาน หรือ The Institute for Fundamental Study หรือ อี เอฟ การยอมรับสถานภาพของสถาบันสำนักเรียนท่าโพในครั้งนี้ เป็นการแสดงเจตจำนงอันชัดเจนของมหาวิทยาลัยนเรศวรในการสนับสนุนการวิจัยพื้นฐานในระดับโลก อี เอฟ เป็นสถาบันวิชาการที่เน้นการวิจัยและการศึกษาขั้นสูงทางฟิสิกส์ทฤษฎีและศาสตร์อื่นๆที่ใช้ฟิสิกส์ทฤษฎีเป็นเครื่องมือค้นคว้าวิจัยระดับรากฐานขององค์ความรู้ เช่น ฟิสิกส์ของระบบสังคมศาสตร์ เป็นต้น ปัจจุบัน อี เอฟ มีกิจกรรมวิจัยในระดับนานาชาติในสาขาวิจัยต่างๆ คือ จักรวาลวิทยา ทฤษฎีสัมพันธภาพ ทฤษฎีสนามควอนตัม และทฤษฎีฟิสิกส์พลังงานสูง อี เอฟ เปิดสอนระดับบัณฑิตศึกษา โดยมุ่งเน้นการผลิตอาจารย์ฟิสิกส์ทฤษฎี และนักวิจัยฟิสิกส์ทฤษฎีระดับมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพสูง และสามารถเป็นผู้นำทางวิชาการได้ด้วยตัวเอง อี เอฟ เป็นโรงเรียนฝึกอบรมระดับหลังปริญญาเอก Postdoctoral Research School และเปิดสอน สี่ หลักสูตรบัณฑิตศึกษาใน สอง ระดับคือ หนึ่ง บัณฑิตศึกษาขั้นสูงกว่าปริญญาโท ได้แก่ ปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์ทฤษฎี และประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูง สาขาวิชาสนามควอนตัม ความโน้มถ่วง และจักรวาลวิทยา สอง หลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา ได้แก่ ปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์ทฤษฎี และประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์ทฤษฎี สอนโดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ นักฟิสิกส์ทฤษฎีชั้นนำของประเทศไทย
My name is Edward Manoukian. My research interest is in quantum field theory, which is the underlying theory of elementary particles and high energy physics. Quantum field theory is involved with the description of all the interactions in nature, such as the electromagnetic, strong, gravitational, and the weak interaction. Because of the important role quantum field theory plays in physics, the Nobel laureate Richard Feynman has described quantum field theory as the theory which explains all of physics.
อีฟ รับนิสิตจำนวนน้อย คือปริญญาเอกเพียงปีละห้าคนเท่านั้น เพื่อเน้นคุณภาพที่แท้จริง คณาจารย์มาสเตอร์ทัพเอียนของ อีฟ ได้รับทุนจากแหล่งทุนวิจัยชั้นนำของประเทศ เช่น ทุนระดับสูงของฝ่ายวิชาการ สกว ทุนจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านฟิสิกส์ของสกอ ทุนวช มูลนิธิโทเรคณาจารย์มีความร่วมมือทางการวิจัยกับสถาบันฟิสิกส์ทฤษฎีชั้นนำในหลายประเทศ ผลงานวิจัยต่างๆ จึงเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ
Uh, I am currently doing a project on non-Gaussianity, uh, with a collaborator from India. So here what I study is, uh, we study how the cosmic microwave background from early universe that, uh, that has been, uh, radiated long ago when the universe just started. So we look at the, uh, temperature fields and study, I mean, how much of anisotropy is there. So that's what basically what we do when we talk about non-Gaussianity. We look at the anisotropy of the uh, temperature field. This has been a good time for me. I mean, I'm very much active research-wise and having also fun here around the campus and meeting new people every day, and that's it.
ทั้งหมดนี้ทำให้การสอนวิจัยของ อีฟ เป็นแบบเข้มข้น ตัวต่อตัว ระหว่างคณาจารย์และนิสิต นิสิตระดับปริญญาเอกเกือบทั้งหมดจะได้รับทุนการศึกษาเต็มจำนวน ได้รับค่าครองชีพตลอดปี และได้รับโอกาสและทุนในการเดินทางไปทำการวิจัยยังต่างประเทศ ในระยะเวลาตั้งแต่ สอง เดือนถึง หก เดือน ด้วยเกือบทั้งหมดไม่มีข้อผูกมัดในการทำงานชดใช้ทุน
ก็ที่นี่ก็มีฟิสิกส์หลากหลายวิชานะครับ แล้วเป็นที่ที่เน้นฟิสิกส์ทฤษฎีไม่ว่าจะเป็นตัวของ General Relativity นะสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เนี่ยที่เราเรียนในที่อื่นอาจจะเป็นสัมพัทธภาพพิเศษแต่นี้สัมพัทธภาพทั่วไปเน้นมากเลย ตัวของผมเองนี่ก็คือสนใจเป็นหลักการก็คือในเรื่องของ cosmology นะครับหรือว่าเอกภพวิทยา เพราะฉะนั้นเนี่ยหลากหลายวิชาในที่เราเรียนในที่นี่ก็จะช่วย สนับสนุนให้ ให้สามารถที่จะเชี่ยวชาญในรายวิชาของเอกภพวิทยาได้ครับ
ตัวผมเอง รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ ดีที่สุดในประเทศไทยในในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งรวมของคณาจารย์ รายวิชาที่สอน และเป็นที่แรกของประเทศไทยที่มีฟิสิกส์ทฤษฎีกำกับในตัวปริญญา
Share with your friends to get the latest beats on YouTube.
ผมเชื่อว่า วันนี้สถาบันเราเนี่ยมีแนวความคิดที่ว่าเราพยายามจะให้ลูกศิษย์ของเราแล้วก็นักวิจัยของเราเนี่ยมองเห็นสิ่งที่เรียกว่า ความงามแล้วก็ระบบระเบียบอย่างในสโลแกนเราบอกว่า beauty and order beauty and order มีอยู่ในทุกแทรกส่วนอณูธรรมชาติ แล้วในทุกแทรกส่วนของอณูธรรมชาติเนี่ยมันมีทั้งสองด้านประสานกันระหว่างความงามและระบบระเบียบผมเชื่อว่าวันนี้ ผมดีใจมากๆที่ที่ สิ่งที่ผมพยายามตั้งใจทำมาตลอดหลายๆปีมีคนเริ่มมองเห็นแล้วก็มีคนเริ่มเห็นด้วยกับความคิดแล้วก็เข้ามาเป็นกลุ่มทำงานร่วมกันแล้วก็แชร์ความเห็นกัน ฉะนั้นวันนี้สถาบันท่าโพกำลังยุ่งกับอะไร สถาบันท่าโพหรือ ไอ เอ เอฟ เรากำลังยุ่งกับ ฟิสิกส์ในระดับที่เป็นรากฐานที่สุดธรรมชาติก็คือเล็กที่สุดอย่างเช่น ควาร์กสตริง วันนี้เราจึงได้สถาบันของเราเลย ยุ่งกับการ ลงขุดคุ้ยประเด็นในศาสตร์ใหม่ๆที่เราเรียกว่ารากฐานอย่างเช่นฟิสิกส์สังคมวิทยาฟิสิกส์นิเทศศาสตร์ ฟิสิกส์การจราจร ทฤษฎีสัมพัทธภาพหลุมดำการเกิดเอกภพการเดินทางข้ามเวลา ผมเชื่อว่า สถาบันมีเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือว่าต้องการจะให้นักศึกษานิสิตและนักวิจัยเข้าใจถึงฟิสิกส์และเข้าใจถึงสิ่งเรียกว่าความงาม แล้วก็ระบบระเบียบ ของธรรมชาติ
วันนี้ อีฟ หรือวิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐาน สถาบันสำนักเรียนท่าโพ ได้พิสูจน์ความมุ่งมั่นของเยาวชนกลุ่ม หรือที่ประกาศไว้เมื่อนานมาแล้วว่า เราจะสร้างโรงเรียนฟิสิกส์ ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศขึ้นที่นี่ เจตนารมณ์ท่าโพ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในวันที่ประกาศตั้งกลุ่มฟิสิกส์ทฤษฎีท่าโพ เราพร้อมแล้วกับการเป็นสถาบันฟิสิกส์ทฤษฎีแห่งแรก และคณะฟิสิกส์แห่งแรกของประเทศ
Catchy Beats, Beats.